สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เรามาอัปเดตงานก่อสร้างทางหลวงหมายเลข 202 ช่วงอำนาจเจริญไปที่แยกบ้านน้ำปลีกนะครับระยะทางประมาณ 9 กิโลเมตร การอัปเดตครั้งนี้ ห่างจากคราวที่แล้วนะครับ อยู่ 1 เดือนประมาณ 1 เดือนนะครับ ความคืบหน้าเป็นยังไงเราติดตามชมได้เลยนะครับ ขณะนี้เรากำลังถ่ายทำ ทางหลวงหมายเลข 202 เริ่มต้นจากจังหวัดอำนาจเจริญมาที่แยกบ้านน้ำปลีก นะครับ แต่ช่วงนี้การก่อสร้างทางจาก อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมาที่ จุดเริ่มต้นโครงการก่อสร้างทางช่วงนี้นะครับก็คือ สถานที่ทำการ ขนส่งจังหวัดนะครับ ตามที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็จะมีป้ายเตือน การก่อสร้างทางนะครับ อีกสักหน่อยประมาณ 200 ถึง 300 เมตร ก็จะ เข้าสู่ โครงการนะครับ ตรงนี้คือจุดเริ่มต้นนะครับคือตรงสถานี ที่ทำการ ขนส่งจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ สถานที่ทำการขนส่งจังหวัด อำนาจเจริญนะครับ ขณะนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่ แยกบ้านน้ำปลีกนะครับคือจุดสิ้นสุดของโครงการ ปกติแล้วโครงการนี้นะครับก็จะเริ่มต้นจาก แยกบ้านน้ำปลีกไปสิ้นสุดที่ อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ก็ถือว่าเป็นการก่อสร้างอยู่2ช่วงนะครับ ช่วงที่เราเห็นอยู่ขณะนี้ก็ระยะทางประมาณ9กิโลเมตร แล้วก็มี ตัวจังหวัด ขั้นกลางนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น ทางด้านทิศตะวันออกเริ่มต้นจากอำนาจเจริญไปที่อำเภอปทุมราชวงศา ระยะทางประมาณ16กิโลเมตรนะครับ คือ2ช่วงนี้ก็ตามป้ายโครงการนะครับก็จะเป็นการก่อสร้างตอนที่1นะครับ แต่ช่วงที่ ออกจากตัวจังหวัดอำนาจเจริญไปที่อำเภอปทุมราชวงศา เราได้อัปเดตมาแล้วนะครับประมาณ2สัปดาห์แล้วนะครับเราก็เลยไม่ต้องไป อัปเดตต่ออีกนะครับ แต่ ทางช่วงนี้ แล้วก็ห่างจากการอัปเดต คราวที่แล้วนะครับ ก็คือตอนที่6ที่เราอัปเดตขณะนี้ก็จะเป็นตอนที่7นะครับห่างกันอยู่1เดือน ตามที่เราเห็นนะครับสภาพการก่อสร้าง ทางช่วงนี้ก็จะเป็นทางคอนกรีตเสริมเหล็กตามที่เราเห็นนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับวันนี้ ท้องฟ้า เปิด คือไม่มีเมฆฝนมาบดบัง ทัศนียภาพของเรานะครับคือ มองเห็น สภาพเส้นทางอย่างชัดเจนนะครับ ช่วงตรงกลางของเส้นทางนะครับคือเราวิ่งอยู่ขณะนี้ ก็ยังเป็นเส้นทางเดิม การนำเสนอท่านผู้ชมแฟนคลับหรือนักท่องเที่ยวนักเดินทางนะครับ เราก็ไม่มีแบบแปลนที่จะ ลงรายละเอียดให้ท่านผู้ชมหรือแฟนคลับได้ทราบนะครับ เราก็รายงาน ด้วยสถานการณ์จริงนะครับก็คือถ่ายทำ ไปตามสภาพ การก่อสร้างที่เราเห็นนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาคุมงานมาตรวจงานนะครับ แล้วก็มารายงานความคืบหน้าการก่อสร้างของแต่ละเส้นทางให้ท่านผู้ชม แฟนคลับหรือนักท่องเที่ยวนักเดินทางได้ทราบ เพื่อเป็นข้อมูลแค่นั้นเองนะครับ ตามที่เราเห็นนะครับก็จะมีการบดอัด ลูกรังสองไหลทาง เพื่อเตรียมเทคอนกรีต ที่เราเห็นสองข้างทางนะครับ ก็เป็นการบดอัด หินลูกรัง ทั้งสองข้างทาง พร้อมที่จะเทคอนกรีตแล้วนะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกานะครับ หรือ 5 โมงเช้า ของเดือนกันยายนนะครับ ขณะนี้เรากำลังจะถึง แยกบ้านน้ำปลีกนะครับเหลือระยะทางอยู่ประมาณ 3-4 กิโลเมตรนะครับ ขณะนี้นะครับแล้วก็เหลือระยะทางอยู่ประมาณ 200 ถึง 300 เมตรนะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าก็จะเป็นจุดสิ้นสุดโครงการแล้ว การอัปเดตของเราครั้งนี้นะครับ ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของโครงการคือ เหลืออีกประมาณ 200-300 เมตรนะครับ ก็จะเป็นแยก บ้านน้ำปลีก โครงการตรงนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณครับ